วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โดยรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมณฑาพรหมบุญ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มอบวัตถุดิบพระราชทานสำหรับประกอบอาหารได้แก่ ไข่ไก่ 3,000 ฟอง เห็ดเข็มทอง 300 กิโลกรัม เป็ดสด 500 ตัว กระเทียมจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน 20 กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลา ข้าวสาร วุ้นเส้น น้ำดื่ม หน่อไม้สดนึ่ง กุ้งขาวแวนนาไม น้ำปลา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเครื่องปรุงรส ให้แก่กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ ทรงศรีวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเป็นผู้รับมอบ เพื่อใช้ประกอบอาหารในโครงการ อว.พารอด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ด้วยพระราชปณิธานมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประสบกนิกรชาวไทยให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี อันเป็นต้นแบบที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้น้อมนำมาปฏิบัติในการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นและส่วนรวม